ความที่มันเห็นผลดีขนาดนี้ จึงทำให้ตอนนี้ต้องพูดเลยว่าแพ็กเกจนี้ของขาดค่ะ จะโชว์แพ็กเกจใหม่ให้ดูนะคะ เป็น product ใหม่ของเรานะคะ ที่จะทำออกมาขายในช่วงนี้ในช่วงที่กาแฟห่อโกโก้ห่อเนี่ยกาแฟแบบกระสอบแบบนี้ของขาดนะคะ เราจะมีแพ็กเกจนี้มาสำรองให้นะคะ ใหญ่มาก ทุกคนมันใหญ่มากกว่าที่คิด เทียบกับหน้าค่ะ เนาะดูดิอลังการมากเลยอะแต่แบบถังจะมีแค่2รสชาตินะคะ กาแฟกับโกโก้เท่านั้นนะคะ มีแค่2รสชาติกาแฟกับโกโก้เท่านั้น ตัวถังเนี่ยนะคะ นอกจากจะใหญ่แล้วนะคะ ยังชงง่ายกินกี่ช้อนดีจะอะไรยังไงดี มีช้อนตวงให้แล้วนะคะ1แก้วเนี่ย3ช้อนพอ1แก้วชงแค่3ช้อนนะคะ ตัก3ช้อนน้ำ1แก้วเท่าแก้วกาแฟแบบนี้เลย นี่วันนี้เอาแก้วกาแฟมาด้วย เอาแก้วกาแฟมาด้วย นี่นะคะ ชงใส่แก้วกาแฟแบบนี้น้ำร้อนก็ได้ น้ำเย็นก็ได้นะคะ แต่น้ำเย็นเนี่ยคนนิดนึงเขย่าหน่อยนึง เพราะว่ามันมี ความละลายยากในน้ำเย็นนะคะ ต้องเขย่าหรือต้องคนให้มันเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันละลายนะคะ ข้างในก็จะมีถุงอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันความชื้น โกโก้ขายดีมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ มีถุงกันความชื้นให้อยู่ด้านในด้วยนะคะ รสชาติเหมือนแบบห่อแบบนี้เลย รสชาติเดียวกันนะคะ รสชาติเดียวกันแต่ มาในรูปแบบถัง เรียกว่าแบบถังเลย เพราะว่ามันอลังการมากๆนะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ อยากให้เห็นปริมาณน่าจะมองไม่เห็น1ถัง 405 กรัม 405,000 มิลลิกรัมค่ะ เยอะมากมากทุกคน เยอะมากๆนะคะ จากปกติเนี่ยอย่างหนึ่งห่ออย่างเงี้ยนะคะห่อหนึ่งจะมี15กรัมซองหนึ่งจะมี15กรัม1ห่อมี25ซองเนาะก็จะได้อยู่ที่375กรัม ตัวนี้405กรัมค่ะ เยอะกว่ากันนะ เยอะกว่ากันเนาะโคตรอลังการเลยอะโคตรคุ้มโคตรจุโคตรเยอะโคตรเยอะมากๆเลยอะให้เยอะอะไรขนาดนี้วะ อร่อยกินทุกวันเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะอ่ะทีนี้นะคะ นอกจากจะเยอะจะใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะคำนวณให้นะคะ ราคาเนี่ยตกผลึกมาแล้วนะคะ ว่าหลายๆคนเนี่ยอยากลองทานก่อน อยากลองทานก่อน ก็เลยต้องขายเป็น ถังเลย แยกถังขายแบบนี้เลย ใหญ่แบบนี้405กรัมนะคะ405กรัมนะคะ ชงได้ประมาณ 27-28 แก้วราคานี้เคาะนะคะ390 บาทจัดส่งฟรีทั้งโอนและเก็บเงินปลายทางค่ะทีนี้มาดูตัวกาแฟบ้างอลังการค่ะ ซื้อ2ถัง590 บาทค่ะ2ถัง590 บาทเคาะได้เคาะเลยนะคะ2ถัง590 บาทส่งฟรีเยอะจริงๆอยากให้เห็นบอกแล้วว่าใหญ่กว่าหน้า2ถังปริมาณเท่า2ถุงไหมคะไม่เท่าค่ะได้เยอะกว่าค่ะดังนั้นจึงไม่มีของแถมเพิ่มค่ะ ก็คือเป็นโปร2ถัง590 บาท จะไม่ได้มีของแถมเพิ่มเพราะว่าปริมาณต่างกันเยอะนะคะ ต่างกันเยอะนะคะ ต่างกันเยอะมากๆเลยใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะอลังการใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตัวข้างในเนี่ยรสชาติการันตีว่าเหมือนกัน